สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมโป้งและนี่คือใครใครก็เข้าครัวนะครับเทปพิเศษสำหรับมาโชว์คลิปนะครับดูเวลาขณะนี้แล้วก็ค่อนข้างดึกแล้วนะครับดังนั้นเมนูที่ผมเตรียมมาให้คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเอาใจคนนอนดึกรับรองว่าไม่อ้วนแน่นอนนะครับกับออมเล็ตไข่ขาวส่วนผสมมีอะไรกันบ้างมาดูกันก่อนเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับผมมีไข่ขาวนะครับขึ้นชื่อว่าออมเล็ตไข่ขาวเราจะไม่ยุ่งกับไข่แดงเลยดังนั้นมั่นใจได้ว่าคุณจะไม่อ้วนนะฮะโปรตีนทั้งนั้นนะครับไข่ขาวที่ผมใช้นะครับผมใช้ไข่ขาวจากไข่เบอร์2 5 ฟองนะครับก็ฟองนึงมันก็จะมีไข่ขาวตกประมาณ30 กรัมนะอันนี้รวมๆกันก็ประมาณเกือบ150อะไม่ตรงดีนะครับต่อมานะครับที่เห็นหั่นเป็นชิ้นเต๋าอยู่นี่นะครับคือสแปม บางท่านอาจจะยังไม่รู้จักว่าสแปมคืออะไรสแปมมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมูแปรรูปนะฮะอัดอยู่ในกระป๋องนะฮะรสชาติมันก็จะเค็มๆปลาแรมๆนะครับก็เอามาทานได้ง่ายดีเพราะว่าเราซื้อเก็บได้นะมันเป็นของกระป๋องต่อมานะครับเป็นผงกระเทียมนะครับหรือว่า garlic powder นะมันก็ให้กลิ่นกระเทียมหอมๆนะมันก็ทำให้เมนูเราเนี่ยมีรสชาติขึ้นมานะครับรสชาติจะออกจัดจ้านนิดนึงเพราะว่าผมมีพริกด้วยนะฮะใช้พริกแดงเลยเพิ่มสีนะครับมีไทม์ น้ำมันมะกอกนะครับ เจ้านี่ที่เห็นนะครับเป็นผมเอามาใช้แต่งเป็นผักสลัดนะฮะแล้วก็ทานคู่กันไปนะฮะเพิ่มวิตามินกันหน่อยนะฮะคือ watercress นะฮะหรือพวกผักตระกูลผักน้ำและสุดท้ายนะฮะเป็น ถั่วงอกนะครับผมใช้ถั่วงอกหัวโตเลยนะฮะจะได้ กรอบๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ท้องนิดนึงเท่านี้เองคุณผู้ชมส่วนผสมเริ่มกันได้เลยครับ โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเตรียมกระทะนะฮะตั้งไฟให้ร้อนจัดไปเลยกระทะที่ผมใช้จะเป็นกระทะ มันคล้ายๆกระทะจีนแต่ว่าเป็นไซส์เล็กคุณผู้ชมก็หาดูได้ตาม แผนกเครื่องครัวทั่วไปนะฮะแต่อันเนี้ยผมชอบมากเวลาเอามาทำพวกตระกูลออมเล็ตนะมันสามารถม้วนได้ง่ายดีนะครับก็เทคนิคของผมนะเราจะตั้งกระทะให้ร้อนจัดโดยที่ยังไม่ต้องใส่อะไรเลยเหมือนกับคล้ายๆเผากระทะแต่ไม่ต้องให้มันไหม้มากนะให้มันร้อนผมตั้งไฟอ่อนปล่อยเข้าไปทีนี้เรามา ปรุงเจ้าไข่ขาวของเรากันก่อนนะครับผมจะเริ่มจากการลงเกลือครับ เกลือพริกไทย ลงไปเลย นะครับมากน้อยเนี่ยอันเนี้ยความอร่อยแต่ละคนไม่เท่ากันคุณผู้ชมก็ลอง test ดูก็ได้ตอนนี้อาจจะยังดิบ test ไม่ได้ไม่เป็นไรปล่อยไปก่อนผมจะลงไทม์ นะครับ คือมื้อดึกแล้วครับไม่ต้องพิถีพิถันมากคุณผู้ชม ทำง่ายๆอร่อยเอาแบบสไตล์ <laughs> ที่คุณผู้ชมชอบนะครับผมลงไทม์เพิ่มกลิ่นหอมนิดนึงนะครับผมจะลง พริกด้วยนะครับเพิ่มความเผ็ดร้อนพริก2เม็ดที่เมื่อกี้เราเห็นนะครับผมลงไป เม็ดครึ่งก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ผงกระเทียม ให้มันมีกลิ่นทีนี้เราก็จะยีให้เข้ากัน ไม่ถึงกับตีซะทีเดียวเพราะว่า มันเป็นไข่ขาวนะฮะเราไม่ต้องการให้เขาตีขึ้นฟูขนาดนั้นเดี๋ยวเรา เอาลงไปจัดการในกระทะนะครับ โอเคก่อนอื่นตอนนี้ผมจะ เร่งไฟกระทะให้ร้อนขึ้นมานิดนึงเพราะว่าผมลืมไปว่าเจ้าสแปมเนี่ยเดี๋ยวผมจะผัดให้ร้อนก่อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวเขาจะมีน้ำมันออกมาจากตัวนะครับก็ เราก็ใช้กระทะเดียวกันนะผัดไปเลยจะได้หอมๆนะครับ โอเค คือปกติหลายท่านอาจจะชอบทานไข่ดิบนะฮะแต่ว่าก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วกันผมจะชิมแล้ว นะครับ เค็มอีกนิดนึงจะดี บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันดิบกินแล้วไม่เป็นไรหรอก็ ไม่เป็นไรหรอกครับในท้องเราบางครั้งอาจจะมีเชื้อโรคมากกว่าในไข่ก็ได้นะครับก็ลองดูแล้วกันโอเคทีนี้ จริงผมคุยถ่วงเวลาไปงั้นแล้วผมรอให้กระทะร้อนจัดตอนนี้ร้อนจัดแล้วนะครับผมก็จะลง สแปมไปเลยไม่ใช้น้ำมันด้วยนะครับ เพราะเราต้องการจะ ให้เขาคายน้ำมันในตัวออกมาหรืออาจจะใช้น้ำมันมะกอกนิดนึงก็ได้ไม่ผิดกติกา ผมเลือกใช้เป็นน้ำมันมะกอกเพราะว่าค่อนข้างจะดีกับสุขภาพมากกว่าน้ำมันพืชทั่วไปนะครับแล้วก็คือมันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวแต่ทีนี้คุณผู้ชมต้องระวังนิดนึงถ้าคุณผู้ชมใช้น้ำมันมะกอกเนี่ย ปกติแล้วโดยทั่วไปน้ำมันมะกอกเนี่ย จุดเดือดอ่ะเขาจะต่ำกว่าน้ำมันพืชน้ำมันถั่วเหลืองนั่นหมายความว่าเขาไหม้ง่ายกว่าคุณผู้ชมต้องระวังนิดนึงนะ โอเค ผมจะคั่วพอให้สีเขาเนี่ยเป็นสีน้ำตาล นิดนึงนะครับให้หอมคุณผู้ชมก็เอาง่ายๆ สมมติว่าคุณผู้ชมดูเสร็จแล้วลงไปทำเลยนะก็ นะลองดูเอามาผัดพอหอมๆบางครั้งดึกแล้วคงไม่อยากจะรออะไรนานๆนะฉันหิวแล้วฉันจะกินละก็ แล้วแต่คุณผู้ชมโอเค ตรงนี้ก็จะใช้เวลาสักประมาณนาที2นาทีครับพอให้เขาเปลี่ยนสีนิดนึงนะฮะในขณะที่ไข่เราก็พร้อมลงเราก็ ผัดเจ้านี่ไปด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวพอเจ้านี่ได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เขาเริ่มกรอบแล้วนี่นะครับสีสันสวยงามผมให้คุณผู้ชมดูนะครับกลิ่นก็เริ่มออกแล้วนะผมจะออกมาพักไว้ พักไว้ก่อนเลย โอเค ทีเนี้ย ตัวกระทะก็จะเริ่มเขาเรียกว่าอะไรมีกลิ่นของเจ้า สแปมอยู่นะครับผมจะเอากระดาษ paper towel ที่ใช้ทำครัวนะฮะ ชุบน้ำมันมะกอกแล้วถูไว้ทั่วเลย นะครับเพราะตอนนี้กระทะเราก็ร้อนจัดนี่เห็นไหม <laughs> สะดุ้งเลยนะครับผมจะทาด้วย น้ำมันมะกอกให้ทั่วนะครับไม่ต้องเยอะมาก ทีนี้ ตาไข่ขาวแล้วคุณผู้ชม ลงโลด ลงแล้วคุณผู้ชม รีบนี่เลยครับ คนครับ ผมรีไฟก่อนนะครับจะสังเกตว่าพอลงไปแล้วไอ้ตรงที่เขาร้อนเนี่ยเขาจะสุก เราก็ถู ขัดเขาออกมานะครับ สาเหตุที่เราต้องเอาน้ำมันมะกอกเช็ดให้ทั่วนะครับก็เพื่อ ที่ให้เราขูดเขาออกมาได้ง่ายๆนะคุณผู้ชม นี่ ทำไป ขูดไปเรื่อยๆนะฮะสีสันได้อยู่ จริงๆถ้าคุณผู้ชมขี้เกียจนะ <laughs> ไม่ได้ว่านะบางทีผมก็ขี้เกียจเหมือนกัน คือเราคนไปอย่างเดียวก็ได้ครับ ถ้าเราไม่ม้วนให้มันเป็นก้อนๆเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆเขาเรียก scramble อ่ะก็คือไข่คนนะครับก็อันนั้นก็ง่ายดีนะฮะแต่ว่าถ้าเราเสิร์ฟเป็นออมเล็ตแล้วถ้าคุณผู้ชมสามารถม้วนได้สวยๆเนี่ยมันก็ดูดีมีสไตล์นิดนึงนะครับดูมีชาติตระกูล โอเค อันนี้ผมจะเร่งไฟขึ้นมาหน่อย คุณผู้ชมจะเห็นว่า มันจะเริ่มเป็นเหมือน อาหารเด็กอะ <laughs> สมัยก่อนนี่เขาต้องมาผสมน้ำให้เด็กทานใช่ไหม เนี่ย ผมจะคนไป จนเขาเริ่มเซตขึ้นมานิดนึงนะผมจะใช้ไฟกลางๆนะนี่ผมใช้แรงไปนิดนึง แล้วพยายามขูดตรงขอบลงมาให้หมดคุณผู้ชมอย่าให้เหลือไว้ไม่งั้นเดี๋ยวเขาถ้าเขาไหม้เป็นคราบเนี่ยมันจะไม่สามารถม้วนเป็นก้อนได้นะครับ คนไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ คือไข่ขาวเนี่ยโปรตีนก็จะสูงก็จะสังเกตว่าฟองมันจะฟอดๆกว่านะคุณผู้ชมก็อาจจะต้องอดทนนิดนึงนะครับผมว่าเขาจะเริ่มเซตละ เราจะคนไปเรื่อยๆจนกระทั่ง เนื้อไข่ขาวจากที่ใสๆเนี่ยเขาเริ่มเป็นปื้นๆขึ้นนะครับ สังเกตได้เห็นไหมเขาเริ่มมีเนื้อเริ่มประมาณว่าจากน้ำๆเนี่ยก็เริ่มเคี้ยวได้แล้ว นะครับผมก็ จะพยายามทำให้มันสวย <laughs> นะครับ ดูกันว่ามันจะเป็นก้อนไหมเนี่ย นั่นลั่นเลย <laughs> ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ดึกแล้วไม่มีใครเห็น คือผมจะบอกว่าไข่ขาวเนี่ยมันจะทำยากกว่าไข่ปกตินิดนึงเวลาทำออมเล็ตนะฮะเทคนิคของผมก็คือผมจะอัดเขาลงมา ตรงขอบ นะครับ นี่เห็นไหม อัดให้เขาเป็นก้อน มันทำยากจริงคุณผู้ชม นี่คือสาเหตุที่ผมชอบกระทะแนวนี้เวลาทำออมเล็ต ข้างในไม่ต้องสุกมากนะฮะผมประมาณเนี้ย อัดให้เขาได้รูป อาจจะมีบางส่วนที่เราทำลั่นกระเด็นออกจากกระทะไปอันนั้นไม่ต้องเก็บมากินนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเสียดายนะ โอเคเดี๋ยวกัน โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการขึ้นรูปแล้วคุณผู้ชมเนี่ยถ้ากลัวไม่สวยเพราะว่าไข่ขาวมันจะเซ็ตยากกว่าดังนั้นเราก็อัดเขาที่ขอบกระทะนะฮะอัดด้านหนึ่งได้แล้วก็พลิกกลับมามันจะติดๆหน่อย นะครับ ผมก็จะพยายามเต็มที่มันสวยที่สุดนะคุณผู้ชมเพราะส่วนตัวพูดจริงๆก็ไม่ค่อยได้ เขาเรียกว่าไงอะ ผมเป็นคนชอบออมเล็ตปกติมากกว่าแต่ว่าเมนูนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันเหมาะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักด้วยนะถ้าคุณจะทานออมเล็ตเนี่ยออมเล็ตสามารถทานได้ตอนเช้าใช่ไหมตอนดึกเพราะว่า มันเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายโอเคคุณผู้ชม ตอนนี้เดี๋ยวผมปิดไฟละ นะครับเรารอให้เขาเซตแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาแต่งจานกันเลยครับเสร็จแล้ว โอเคครับตอนนี้ถึงเวลาสนุกสนานในการจัดจานแล้วนะครับผมจะเอาเจ้าสแปมที่เรา ทอดเอาไว้จะเรียกว่าทอดไหมเหมือนคั่วมากกว่านะลงจานก่อนเลยนะครับผมจะเอาสแปมมาเป็นฐาน เยอะๆไปเลยคุณผู้ชมจัดหนัก คือออมเล็ตไข่ขาวมันขาวอยู่แล้วจานเราขาวด้วยนะก็ เลยวางลงไปนิดนึงให้มันเห็นชัดๆอ่ะออมเล็ตเรามาละผม พลิกก่อน ฟึบว่า ให้มันดูแน่นๆหน่อย ครับแล้วผมจะ ตามด้วย watercress นะฮะ watercress เนี่ยมันเป็นผักที่ค่อนข้าง ถูกคุณผู้ชมแล้วก็ ทานเป็นสลัดก็ดีแต่งจานก็สวยนะครับก็เหมาะดีผมชอบมากเลยเพราะมันถูก นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะใช้ประมาณนึง แต่งพอสวยๆแล้วก็ทานคู่กันไป นะครับ ถึงจะเป็นมื้อดึกแต่แต่งจานให้สวยไว้ก่อนก็สนุกดีนะคุณผู้ชม ประมาณนี้ ทีนี้ ผมมีอาวุธลับก็คือเป็น คล้ายๆ balsamic reduction นะฮะก็คือคล้ายๆน้ำส้มสายชู balsamic มันคือน้ำส้มสายชู balsamic อะฮะแล้วเอาไป reduce คือการเคี่ยวให้เขางวดนะฮะแต่อันนี้ผมใช้แบบ สำเร็จเลยก็คือ แต่งไปเลย ประมาณนั้น โค่นเลย ตบตูดด้วยถั่วงอกครับเราเตรียมเอาไว้ถั่วงอกเนี่ยผมจะบอกคุณผู้ชมให้แนะนำเลยแช่น้ำเย็นไว้เขาจะได้กรอบเพราะเราทานสดนะครับ เสิร์ฟคู่ไปเลย ให้ ออมเล็ตเราดูมีมิตินิดนึง จะโคนไหมเนี่ย ได้อยู่ ก็ คิดว่ามันสวยแล้วกัน <laughs> นะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนมันขาดสีสันคุณผู้ชม ถ้าเป็น แฟนๆใครๆก็เข้าครัวก็คงพอจะทราบดีว่าผมจะมีลูกรักของผมนะครับนี่เราไม่ให้เห็นยี่ห้อ แต่ว่าเราต้องมีปาปริก้า โรยรอบๆนิดนึงให้พอได้สี โอเคครับ อาหารมื้อดึกง่ายๆที่รับรองว่าไม่อ้วนนะครับ เชิญครับเรียบร้อยออมเล็ตไข่ขาวดูเสร็จแล้วลงไปทำเลยคุณผู้ชม